ก่อนจะพาดูผมขอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้า tv ดิจิตอลซึ่งถ้าหากใครที่กำลังเคยชมทีวีบนดาวเทียมนี่แหละครับคือ tv ดิจิตอลแต่ว่าการออกอากาศบนระบบดาวเทียมกระบวนการทำงานก็จะต้องพึ่งพาดาวเทียมที่โคจรอยู่บนห้วงอวกาศเป็นหลัก แล้วส่งผ่านมายังจานรับสัญญาณดาวเทียม ส่วน tv ดิจิตอลบนระบบภาคพื้นดินจะอาศัยคลื่นจากเสาส่งที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆทั่วประเทศส่งมายังสายอากาศที่มีขนาดเล็กกว่าสายอากาศในแบบอนาล็อก แม้ว่าตอนนี้ในเมืองไทยจะยังไม่มีโทรทัศน์ที่ฝังเจ้า tuner หรืออุปกรณ์รับสัญญาณในตัวเพราะฉะนั้นคนที่มีทีวีไม่ว่าจะเป็นจอแก้วที่เป็นตู้ๆหรือจอแบน แอล ซี ดี ก็เลยต้องเตรียมหากล่องรับสัญญาณหรือ set top box มาต่อแล้วพ่วงมายังทีวีที่อยู่ในบ้านของเราครับ วิวัฒนาการของสายอากาศในบ้านเราคงจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อมี tv ดิจิตอลเกิดขึ้นในเมืองไทยทีวีอนาล็อกก็คงจะต้องเริ่มหายไปนะครับแต่วันนี้ผมก็จะต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูสายอากาศที่จะเกิดขึ้นในรูปแบบ tv ดิจิตอลว่าจะมีประเภทไหนบ้างนี่นะครับก็คือสายอากาศที่ติดอยู่ตามฝาผนังบ้านแค่นี้คุณก็จะสามารถรับชม tv ดิจิตอลได้แล้วแล้วนี่ก็คือสายอากาศหนวดกุ้งอาจจะหน้าตาดูคุ้นเคยกับทีวีอนาล็อกนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะดูสั้นหน่อยนะฮะสายอากาศส่วนนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะดูทีวีในรถยนต์นะครับก็สามารถที่จะซื้อสายอากาศในรูปแบบนี้หรือว่าแบบนี้นี่ฮะเอาไปติดตั้งในบ้านได้เลยแต่ว่าในตอนนี้เองสายอากาศทั้งหมดที่เห็นนี้ยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายในเมืองไทยนะครับเพราะว่าจะต้องรอทางกสทช.นั้นออกมาให้ความชัดเจนในเรื่องของโทรคมนาคมสำหรับการเปลี่ยนผ่าน tv ดิจิตอลครับ นี่ก็คือหน้าตาด้านหลังของกล่อง set top box ในระบบ tv ดิจิตอลที่คุณผู้ชมหลายบ้านเนี่ยอาจจะต้องได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสกันทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนนะครับเพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในความสามารถของเจ้า set top box เพื่อที่จะต่อสัญญาณของ tv ดิจิตอลนั้นไปยังโทรทัศน์ระบบตู้หรือว่าจอแก้วที่คุณผู้ชมยังมีอยู่นะครับหรือว่าเอาไปต่อกับทีวี แอล ซี ดี ได้ด้วยเหรอครับที่สำคัญ
พอเข้าสู่ยุคของดิจิทัลเนี่ยนะครับทางบริษัทเองก็พัฒนานะครับเสาในรูปแบบต่างๆนะครับที่จะรองรับการรับชมของผู้ชมทางบ้าน ขึ้นอยู่กับระยะห่างของ โทรทัศน์นะครับหรือ set-top box กับทางสถานีส่ง ถ้าใกล้ก็อันนี้เพียงพอนะครับเพราะเรามี chipset อะไรข้างใน ซึ่งสามารถรับได้อย่างคมชัด ถ้าไกลไปสักนิดนึงเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะรับชมนะครับโดยใช้ตัว เสาอากาศนะครับ antenna แค่นี้เพียงพอแต่ถ้าเกิดอยู่ไกลนะครับ
เสาอากาศได้ อืม
อย่างเช่น ชานเมืองรอบๆนอกนะครับ อยากจะติดตั้งแล้วอยากจะชมเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ตัว เสาแค่นี้เองครับ ติดตั้งง่าย
อย่างนี้ผมถามหน่อยถ้าสำหรับคนกรุงเทพเองนะครับที่
รับอยู่ครับ
อยู่ในพื้นที่รัศมีน่าจะครอบคลุมอยู่แล้วใช่ไหมครับกับจากกำลังส่งที่ที่ tv ดิจิตอลส่งเข้ามาในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าใช้เสาอากาศแค่เสาอะไรนะหนวดกุ้งใช่ไหมหรือว่าเสาหนวดกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถจะรับชมได้โดยที่ไม่ต้องติดสายอากาศแบบก้างปลาเลยใช่ไหมครับน่าจะเพียงพอ
ครับผมครับผม เพียงพอเพียงพอครับเพียงพอครับ
เมื่อดูภาครับกันมาเยอะแล้ว หลายคนคงสงสัยว่า แล้วที่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ทดลองออกอากาศวันนี้ เขาส่งกันจากที่ไหนอย่างไร ไปฟังคำตอบเลยครับ เอ๊ะที่ผ่านมาช่อง ห้า เขามีการทดลองออกอากาศ tv ดิจิตอลที่เกิดขึ้นนี่ก็คือใช้เครื่องส่งนี้เลยใช่ไหมครับ ที่อยู่บนตึกใบหยกอืม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเครื่องยี่ห้อแฮร์ริสจากประเทศอเมริกานะ
โอ้จากอเมริกา
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ครับผม
ด้วยอืมเอ๊ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือนี่คือสัญญาณที่ครอบคลุม
ครับ
นะฮะเครื่องเดียวที่บนใบหยก ส่วนเรามีเครื่องเล็กอีกเครื่องที่เราจะเอาไป
อืม
test ตามจุดต่างๆเป็นตัวช่วยเป็นเครื่อง
อ๋อ
low power
และนี่นะครับก็คืออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับสายอากาศนะครับสำหรับบ้านใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วปรากฏว่ามีภูเขาที่มาบดบังภูมิทัศน์นะครับก็จะทำให้สัญญาณดิจิตอลทีวีของคุณนั้นไม่สามารถรับชมได้อย่างชัดเจนนี่นะครับสายอากาศยากิซึ่งมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีราคาที่อยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเองถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรับชม tv ดิจิตอลที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ครับนพกรยงทองถ่ายภาพอุทินันนาหิมเนชั่นทีวีรายงานครับ